สถาบันเราเนี่ยมีความหลากหลาย แล้วก็สามารถเอาความหลากหลายเนี่ยมาผสมกันได้ให้มันเป็นหนึ่งเดียวขึ้นอยู่กับผู้บริหารว่าทำอย่างไรนั่นแหละค่ะ
สายสนับสนุนไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะพูด ถ้าจะพูดปุ๊บก็เหมือนกับว่าอาจจะโดนผู้ใหญ่ตำหนิหรืออะไรมีผลกระทบตอนหลังอะค่ะ เลยไม่สามารถที่จะทำให้ ผู้ปฏิบัติงานนะคะกล้าคิดกล้าแสดงออก
ในมุมมองของหนูนะคะ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดณตอนนี้คือปัญหาของบุคลากรค่ะ ที่ประสานงานกันแล้ว แบบเหมือนกับจูนกันไม่ได้อะค่ะ บางครั้งก็คือตอบไม่ได้ แล้วก็ตอบไปแบบปัดปัดไปทำให้ปัญหามันแก้ไม่ได้อะค่ะ
หลายคนมันก็มีหลายแบบบางคนพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่แล้ว ยิ่งหนุนยิ่งไปใหญ่แต่บางคนมาฉันทำงานแค่นี้พอเช้าชามเย็นชามได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีฉันไม่รู้จะก้าวหน้ายังไงฉันเฉยๆทำแค่หน้าที่
คิดว่าเรื่องของความขัดแย้งกัน แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคือ การ นึกถึงประโยชน์ส่วนตน อย่างน้อยถ้ามันมีในปริมาณที่น้อยลงก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับ คืออย่างน้อยการทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราคิดถึง องค์รวมคนหมู่มากมาก่อน คิดว่า องค์กรก็น่าจะดีกว่านี้ครับ
มันเป็นการแสดงออกคือเปิดโอกาสให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นนะคะว่าเรา อยากจะแก้ไขปัญหาอะไร มีแนวทางยังไง
ผมก็ได้มาร่วมกิจกรรมนี้ ก็แสดงความคิดเห็นที่เคยทำงานผ่านมามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง เพื่อเอาความคิดของทุกๆคนมารวมกัน และก็จะได้มีแนวทางในการพัฒนาไปในทิศทางเดียวกันในอนาคต